คู่สร้างคู่สมต๊อด ปิติ นุ่น วรนุชทำพิธีพุทธาภิเษกเหรียญกับหลวงปู่ศิลาเผยภาพในงานทำชาวเน็ตขนลุกข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ทำเอาขนลุกตามๆกันค่ะหลังนักแสดงสาวชื่อดังอย่างนุ่น วรนุชและสามีต๊อด ปิติไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญยอดเศรษฐีที่วัดพระธาตุพนมกับหลวงปู่ศิลาลงในอินสตาแกรมของตนเองนะคะเป็นภาพพระอาทิตย์ทรงกรดเหนือพระธาตุพนมนั่นเองโดยสาวนุ่นได้โพสต์รูปและเขียนข้อความค่ะว่าบุญเหลือเกินพิธีพุทธาภิเษกเหรียญยอดเศรษฐีได้มาจัดที่วัดพระธาตุพนมซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันเกิดปีวอกซึ่งตรงกับปีเกิดเลยขอบุญกุศลและคำอธิษฐานในวันนี้ส่งถึงกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะรวมถึงเด็กลิงทุกคนเลยค่ะขอบคุณสามสิงห์อมูเลตสิงห์อาสาและทีมหลังบ้านทุกคนนะคะที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบขอบคุณรูปสวยๆจากพี่ตากล้องทุกคนด้วยค่ะปล.หลวงปู่บอกว่า Universe 3 สิงหาคม 2567 หลังจากที่ชาวเน็ตได้เห็นรูปภาพก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะว่าภาพสุดท้ายคือขนลุกเทวดาฟ้าทรงโปรดสาธุสาธุคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าสาธุค่ะขนลุกเลยทีมปีวอกจงเจริญคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าฝนตกทั้งคืนพอหลวงปู่เดินออกมาฝนหยุดตกพระอาทิตย์ทรงกรดคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าพระอาทิตย์ทรงกรดด้วยค่ะขอให้ดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ